โอ้ ตายตาย โอ้ต้นกล้วยระเนระนาดเลยครับที่นี่ ตายตายตายบรรลัยแล้วครับ โอ้ กลับไปหาเมียยังไงเนาะนี่เนาะ ต้นพยุงหักแล้วครับหนึ่งต้น เอาแล้ว อืม เจ็บแน่อะไรเงี้ยงานนี้ ท่วมแน่เลยนี่ โอ้ ดวงหน้าครับดวงหน้า ซูมเข้าไปกัน ประตูครับขนาดผมล็อกแล้วยังสั่นครับประตูใหญ่ครับโอ้โห ตายแน่งานนี้ ดูดู โอ้ พอครับพอกัน เข้าๆครับเข้าๆอันตรายครับอันตราย กลับไปดูเมียผมก่อนครับนี่ หนักหนักรอบนี้